สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้เรามา รีวิวร้านขนมวาฟเฟิลนะคะ ไส้ทะลักนะคะเพื่อน มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ แอดก็นึกว่าขนมรวงผึ้งนะคะเพื่อนๆ
เตาเหมือนกันนะจ๊ะ
ก็เหมือนลักษณะของวาฟเฟิลก็จะเหมือน รังผึ้งเลยนะคะเพื่อน
ใช่ เตาเดียวกันจ้ะ
เตาเดียวกันใช่ไหมคะ
แต่มันคนละสูตร
คนละสูตรนะ เดี๋ยวเราดูนะคะเพื่อน นี่เรามารอบนี้รอบที่สี่นะคะเพราะ ว่าเสียงรถเราก็มาด้อมๆมองๆอยู่จะถ่าย ก็พอดีมีเสียงรบกวนเราก็เลยไม่ได้ถ่ายนะเพื่อน เพราะว่าที่แม่ค้ากั้นนี่เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นระบบเว้นระยะห่างนะคะ ก็ไม่มี ทำให้ดูข้างหลังเพื่อนๆดูเห็นไหมคะโน่นน้องปิดแล้ว
แล้วก็เรื่องฝุ่นด้วยค่ะ
ไม่ให้จะดูอ๋อเลือกฝุ่น เลือกฝุ่นด้วยนะคะ วิธีทำก็จะเหมือนเป็นเตาลงผึ้งเลยเพื่อนๆถ้าคนไม่รู้ก็จะเรียกว่า ขนม รวงผึ้งนะคะ เพื่อนรังผึ้งนะคะ เตาเดียวกันนะคะ โอ้นะคะเพื่อนกำลังทำอยู่เลย ของน้องก็จะมีไส้ฝอยทอง ลูกเกด ข้าวโพดมะพร้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตามนี่เลย
อ๋อใช่ไหมคะ แล้วขายชิ้นละ
เลขสองชิ้นละ13 บาทอันนี้สองชิ้น25จ้ะก็ชิ้นใหญ่หนึ่งไส้5แล้วก็สองไส้30แล้วก็เพิ่มไส้ชิ้นละ5
อืม อ๋อ
บาท
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ขายตามไส้เลยนะเพื่อน เป็น WAFFLE จากนี้ เอ็ดเห็นครั้งแรกเอ็ดก็นึกว่าเป็น ขนมรังผึ้งเลยนะเพื่อน เขาจะกันฝุ่นไว้ด้วยสะอาดมากเลยร้านของน้องนะคะ วิธีทำของน้องก็จะเหมือนเตาเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีคนทำมาก็จะตัดนะคะเพื่อนโอ้ น่ารักมากเลย หอมกลุ่นเลยนะคะ หนูทำจากแป้งอะไรคะลูก
แป้งสาลีหนึ่งผสม
แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะเพื่อน WAFFLE สองระบบนี้นะคะ จะสะอาดนะคะ เพราะว่า <laughs> ทุกร้านก็จะครอบนะคะเพื่อนๆเพราะว่าระบบ ฝุ่นด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ เหมือนกันโควิดไปด้วยนะคะเพื่อนโน่นน้องก็จะทำเสร็จแล้วแม่ดูน่ารักมากเลย น่ากินมากเลยนะคะโอ้ อันนั้นไส้ฝอยทองนะคะ ถ้าไส้เดียว25ใช่ไหมคะ ถ้าสองไส้30 บาท
ก็เพิ่มไส้ละ5 บาท
อ๋อเพิ่มไส้ละ5 บาทนะคะ ไส้เดียว25ถ้าเพิ่มไส้ก็ไส้ละ5 บาทนะ ช้าๆนะคะนู่น ก็เหมือนเตารวงผึ้งเลยนะคะเพื่อนคล้ายๆกันนะคะ WAFFLE ไส้ทะลัก เป็นคนที่ไหนคะ
คนสุรินทร์นี่แหละจ้ะ
น้องอยู่สุรินทร์เนี่ยค่ะ น้องทักทาย FC ป้าด้วยสวัสดีค่ะป้า โอเค นะคะสวยด้วยนะคะน้องขายอยู่ที่ตลาดด้วยไหม
ขายตาม คลองถมจ้ะ
หรือยัง อ๋อขายตามคลองถมเนาะ มีร้านเจ้าหนึ่งอยู่ในตลาดสดไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมหรือเหมือนกันไหม ไม่ใช่ นั่นแหละป้า ก็เล็งมาใส่ว่าเป็นขนมรังผึ้งอะไรเบ้อเร่อขนาดนี้
มันก็เตาอันเดียวกันนี่แหละจ้ะ
อ๋อค่ะ เราเหมือนกับรวงผึ้งเลยเนาะเดียวกันแต่เราก็มาเพิ่มไส้ให้เป็น นี้หลาย WAFFLE ไส้ทะลักนะคะเพื่อน ต่อน้องเขานะคะ อันนี้มีระบบสแกนด้วยใช่ไหมคะ
คนละครึ่งก็มี
คนละครึ่งสแกนได้นะคะ ถ้าเราสองรอบนี้จะสวยมากเดี๋ยวเรารอให้น้องใส่เตาแล้วก็ตักแล้วเราจะรู้ภาพ
ตอนนี้ขนมยังเต็มอยู่ค่ะ
ยังเต็มอยู่นะคะเพื่อน <laughs> ก็ ชิ้นเล็กก็13 2ชิ้น25นะคะเพื่อน นี่ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ก็มีไส้มะพร้าว ฝอยทองลูกเกดแล้วก็มีเผือกด้วยใช่ไหมคะ มี ไส้มะพร้าวไส้ข้าวโพดไส้เผือกแล้วก็ลูกเกดแล้วก็ฝอยทองนะคะเพื่อน WAFFLE หนานุ่มมี ให้เลือกเลยนะคะ วันนี้รีวิวขนมอย่างเดียวนะคะเพื่อนวันนี้เข้าตลาดนัด
ทำไมเป็นอย่างนี้คนไปไหนหมด หมดแล้วนี่ อย่างนี้เราหมด
จากเพื่อน
คนเดินเยอะแท้
เรามา รีวิวขนมWAFFLEวันนี้นะคะ
ประมาณ5-6 โมงเลยถึงจะได้ขาย
ก็
ของพี่ตอนนี้ก็จะเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้ว เรื่อยๆตอนนี้ก็เงียบ ตอน6 โมงก็จะ
ถึงเวลาอันสมควรนะคะเพื่อน
พรุ่งนี้ก็หยุด
ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ